ผม
ชื่อจริงนะคะครูหน่องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระซับกระส่ายหัวใจมันกระซับกระส่าย
เนี่ยแล้วกูก็จะเต้น
ไม่
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin.
วิน 100% ทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เอาไป1%เอาไป1%
และนี่คือผู้ที่กระทำ GoPro นะครับ
เขาขอโทษเขาขอโทษ
You're my sweetie pie.
เมตาวินไหนพูดสิ
จ้า เมตาวินเมตาวิน
พี่ไม้มา
ครับผม คิดว่าน่าจะทำให้พี่
You're my cupcake.
เดือ แหมจะวิ่งเข้าหาพี่ไม้อย่างเดียวเลยนะพี่ไม้ไง
Gumdrops, snickums, snickums, you're
พี่ไม้ไง
the apple of my eye.
โอ้โห แซวนิดแซวหน่อยนึงก็ยิงไม่เข้าเลยทีเดียว
วินดูเป็นตัวเองมาก
And I love you so,
ไปลงโทษกัน เล ย
and I want you to know that I'll always be right here.
พี่ไม้ไม่มา เดี๋ยวคอยเล่นเดี๋ยวคอย
You're my honey bun.
เล่น